สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม คุณได้ไพ่สี่เหรียญ ส่วนเขาได้คิงถือดาบนะคะ วันนี้พลังงานดีนะคะ สี่เหรียญเนี่ยก็หมายถึงเรื่องของการงานการเงินมั่นคงนะคะ มีเงินเหลือเก็บด้วย ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ก็รู้คุณค่าในตัวของคนรักนะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ แฟนคุณนะคะ คิงถือดาบ วันนี้อาจจะมีเรื่องสำคัญที่ต้องตัดสินใจนะคะ แต่ว่าเขาจะมีความเป็นผู้นำสูงนะคะ จะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด แล้วก็ส่งผลดีกับชีวิตด้วย อาจจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ มีไพ่ Ask Your Angels นะคะ แล้วก็ It is safe for you to love ไม่มีปัญหาค่ะสำหรับความสัมพันธ์นี้เดินหน้าไปต่อได้เลย แล้วก็วันนี้ได้ไพ่ขอพรด้วยนะ อยากได้อะไรขอพรได้เลยนะคะ จะสมหวังสำหรับคนโสดสนิทนะคะ ช่วงนี้คุณก็มีความพร้อมนะคะ ที่จะสละโสด แล้วก็จะได้เจอกับคนที่มีเสน่ห์นะคะ ภูมิฐานมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วย ลองเปิดโอกาสดูนะ